การเดินทางของกลุ่มเทวดา ก็มาถึงยังสนามช้างบุรีรัมย์ ที่มีกลุ่มวัยรุ่นต่างๆ ต่างพากันเข้ามาชมงานแข่ง ที่จัดขึ้นเพื่อให้ประลองความเร็ว ซึ่งภายในงาน จะมีการแข่งเพื่อชิงเงินรางวัล ที่มีการสมัครเข้ามา และร่วมสนุกกันเป็นจำนวนมาก แต่คู่สำคัญ ที่มีการวางเดิมพัน และผู้คนต่างเฝ้าจับตา นั้นคือลูกเสี่ยอำนาจกับลูกช่างเปี๊ยก ที่จะแข่งเป็นคู่พิเศษ แต่คู่แข่งของปอน ที่ลงแข่งในนามเสี่ยอำนาจ นั้นคือช่างเฮงเมืองสุพรรณ ที่เป็นช่างเบอร์ต้นๆของเมืองไทย และจะเข้ามาประลองในครั้งนี้ คันนี้ไง ที่มาป่วนงานวันเกิด ข้าว่าแล้ว ต้องเป็นพวกสส กวนตีนเหมือนพ่อมันเลย การเริ่มแข่งขัน ที่มีผู้คนมากมาย ต่างจับตาเชียร์ทั้งสองฝั่ง และให้ความสนใจเป็นอย่างมาก จะไหวไหมวะเนี่ย
ขณะนี้คุณกำลังฟังบุรีรัมย์เรดิโอ
เมื่อสัญญาณไฟขึ้น ก็เป็นการเริ่มออกตัว ที่ฝั่งปอนทำได้ดีกว่า และเริ่มทิ้งห่างเรื่อยๆ แต่ความเร็วอันเลื่องลือ ก็ได้ปรากฏกับทุกสายตา ที่ความเร็วท้ายของช่างเฮง ได้วิ่งแซงทางด้านปอน และเข้าเส้นอย่างง่ายดาย
You got to the bone sound. She's that the on town.
Birds, that's why ladies choose me. All up in the news, 'cause we so cute. That's why we so huge. Plenty of girls know how I feel. They respect, I keep it real. Not a China man, 'cause I ain't from China, man.
มีหลักฐานสำคัญ ในกระบวนการค้ายานรก ที่ร้านทำรถช่างเปียก พัวพันกับเรื่องพวกนี้ และเมื่อพ่ายแพ้ ทางลูกเสียอำนาจก็ทวงสัญญา และนำกำลังจับกลุ่มลูกช่างเปียก ที่ยึดแม้กระทั่งร้านทำรถ ที่เป็นเหมือนกวาดล้างอิทธิพลช่างเปียก ให้หมดสิ้นไปจากพื้นที่ ที่พวกเสียอำนาจมันทำเช่นนี้ ก็เพราะกลัวอิทธิพลช่างเปียก ย้อนกลับมาเล่นงานพวกมัน ช่างเปียกก็จากไปแล้ว มันจะกลัวอะไรอีกวะ อย่าลืมว่าร่างช่างเปียก ไม่มีใครเจอลอยขึ้นมา หลังจากที่ถูกยิงตกน้ำ เอ็งจะบอกว่าช่างเปียกรอดหรือวะ ไม่รู้ว่ะ แต่ไอองอาจมันกลัวช่างเปียกกลับมา จึงกวาดล้างทุกอย่าง ที่เป็นกำลังของช่างเปียก ช่างส่งคนมาป่วนงานข้าทำไม พวกเองทำข้าก่อน ที่ร่วมมือกับลูกช่างเปียก และดักทำร้ายจนน้องข้าต้องจากไป ไอ้พวกเทวดาเจ้าพ่อ พวกเองทำชั่วมามากพอแล้ว ถึงเวลาที่ข้าต้องจัดการ ไม่อยากจะช่วยไอ้ปอนเหรอ ถ้าเองแข่งชนะ เดี๋ยวข้าจะปล่อยตัวมัน ข้อตกลงคืออะไร ถ้าเองเป็นฝ่ายที่แพ้ ก็แค่ตามมันเข้าไป นี่คือเดิมพันระหว่างเรา คำพูดของเสียองอาจ ที่มีพ่อคือเสียอำนาจ ข้าเชื่อว่าพูดคำไหนคำนั้น ข้ายอมรับคำท้า ข้อตกลงของทั้งคู่ จะเกิดการแข่งในอีก3 วัน ที่มีเดิมพันคืออิสรภาพ เพื่อแลกกับการปล่อยตัวของปอน ที่ถูกกลั่นแกล้งจากอิทธิพลมืด เป็นไงบ้างวะ เห็นวิญญาณช่างเปียกไหม ไม่เลยว่ะ หรือวิญญาณแกจะลงไปแล้ววะ การตามหาวิญญาณช่างเปี๊ยก เพื่อหวังให้เข้ามาช่วย ในการแข่งกับลูกเสียอำนาจ เพราะเป็นความยากที่จะชนะ โดยแข่งกับรถของช่างเฮง ช่างสุพรรณอะไรนั่น ข้าว่าต้องถูกปั่นหัว จากพวกไอ้องอาจแน่ๆ ใช่ แกคงเสียน้องชาย และเข้าใจว่าเป็นพวกเราทำ รวมถึงพวกไอ้ปอนด้วย แต่ถึงยังไง การแข่งก็ต้องเริ่มขึ้น ที่กลุ่มเทวดาต้องเตรียมรถ เพื่อทำการแข่งกับช่างเฮงณอู่ของเทวดาเจ้าพ่อ ก็ต่างเร่งมือกันทำรถ เพื่อให้พร้อมในอีกไม่กี่วัน ที่ทุกคนต่างตั้งใจ ในการจะเอาชนะให้ได้ และทำออกมาให้ดีที่สุด โหลเปี๊ยก ถ้าอยากให้ลูกออกมา ก็ตามไปช่วยละกัน เมื่อ3วันต่อมา งานแข่งวันสุดท้าย ซึ่งจะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ ที่มีทางด้านกลุ่มเสียอำนาจ จะดวลความเร็วกับกลุ่มเทวดาเจ้าพ่อ ที่ทั้งคู่ตกลงกัน ตามคำพูดของลูกผู้ชาย โดยคนดูมากมาย ต่างมาดูเป็นสักขีพยาน ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นาน เพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบ ข้าจะเป็นคนขับรถคันนี้ เพื่อวัดความเร็วกับเอง การท้าประลอง ที่ทางลูกเสียอำนาจ จะเป็นฝ่ายขับรถของช่างเฮง ที่ราคาต่อรองตอนนั้น เป็นฝ่ายเทวดาที่เป็นรอง และมองว่าจะชนะเกมนี้ยาก
ขณะนี้คุณกำลังฟังบุรีรัมย์ Radio.
เรามีลุ้นว่ะ ต้นวิ่งได้สูสี อย่าลืมสิ ท้ายสุพรรณน่ากลัว แต่ด้วยขุมกำลังของช่างเฮง ได้โดดเด่นในช่วงความเร็วปลาย ที่เริ่มนำห่างรถของเจมส์ และเข้าใกล้เส้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่องอาจเจอด้านข้าง คือช่างเปียกได้ปรากฏตัว ที่ทำให้ตนตกใจ และเสียจังหวะให้กับเจมส์ เอ็งมองหาใครวะ ข้าเจอช่างเปียกวะ เป็นไปได้ไงวะ ตำรวจคงเข้าใจผิด ในการจับตัวลูกสมุนช่างเปียก เพราะยาที่เจอ เป็นการเอามาซ่อนของวัยรุ่นกลุ่มอื่น ที่ไม่เกี่ยวกับพวกช่างเปียก และทางเสียอำนาจ ก็ได้ทำตามคำมั่นสัญญา ที่ไปตัวลูกชายช่างเปียก ตามข้อตกลงที่ได้ให้ไว้
High heels off, I'm feeling alive.
Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey, I'm on fire. I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got that summertime, summertime sadness.
ระหว่างนี้เองจะไปอยู่ไหนวะ
Summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness.
คงต้องอยู่กับเพื่อนไปก่อน
Oh, oh, oh.
ยังไงก็ขอบคุณ มาก
I'm feeling electric tonight. Cruising down the coast, going about 99. Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go, I'll die happy tonight.
ไอเจม
Oh my God,
ที่เองบอกเห็นช่าง เปียก
I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare.
เป็นวิญญาณ หรือคนจริงๆวะ
Honey, I'm on fire.
ไม่แน่ใจ วะ
I feel it everywhere.
เพราะข้าก็ไม่เห็นแกอีกเลย
Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness.
แต่เดี๋ยวก็รู้ เพราะ ถ้าแกยังอยู่
I just wanted you to know,
พวกเสียอำนาจอยู่ยากแน่
baby, you're the best. I got that summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Oh.